สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหนูไม่ได้ไปไหนนะคะ มาซักผ้าที่บ้านป้านะคะ เดี๋ยวจะออกไปดูพ่อรายขี้ไก่อยู่สวนนะคะ ไปดูเครื่องรายขี้ไก่ของพ่อกัน นี่นะคะเราก็มาเตรียมดินเนาะเพื่อที่เราจะ ปลูกเนาะอันนี้เป็น นั่งไม่รู้ว่ากี่ไร่อะนั่งลืมอะ นั่งทำได้เลยแต่ว่านั่งอะไม่ค่อยจะถามแม่ว่าอันนี้กี่ไร่อะไรไร่รู้แต่ว่าอันนี้คือทำก็ต้องทำไม่ต้อง นั่นเป็นคนไม่ชอบถามอะถึงถามแล้วนั่นก็ลืมอะเช่นเหมือนเวลาดูมันอะว่า แม่อันนี้มัน81หรือ89นั่นก็ลืมอยู่ดีนะคะต่อให้นั่งถามตอนนั้นนะคะแต่ว่านั่งรู้วิธีแยกคือแยกใบมันคนละสีเนาะแล้วนั่นก็ลืมอ่ะอันนี้นั่นก็ไม่ถามนะคะถ้าเกิดถามไปนั่นก็ลืมเก่า อ่ะอันนี้คือ มาลองพื้นเนาะแต่ว่า ปีนี้ดีหน่อยคือเอา ยิบซ้ำมาใส่ด้วย เป็นยิบซ้ำอ๋อไม่ใช่ยิบซ้ำเป็นกินแคลนะคะกินแคลอันนี้เป็นสูตรเม็ดเนาะของเกษตรทำดีนะคะ นี่ เอามาใส่ประมาณ13กระสอบหรือเปล่า เดี๋ยวขอนับก่อนนะคะ2 4 6 8 10เอามาใส่12กระสอบนะคะ12 13กระสอบ แล้วน้องก็กำลังหว่านอยู่นะคะใช้เครื่องพ่นเอาเนาะแล้วมันก็เร็วแล้วมันก็ ง่ายเนาะ แต่ว่าที่แปลงสาธิตเนาะคือเอาเป็นแบบผง เป็นแบบ ผงแหละมาใส่แต่ที่นี่ก็เลย เปลี่ยนนะคะเป็นเม็ดเหมือนปุ๋ยดีกว่ามาหว่านมันจะใช้เครื่องหว่านง่ายเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นผงอ่ะ ก็จะเอาแบบว่า ใช้รถรายเอาดีกว่าแต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ไม่ฉลาดไงหนูอยู่บอกก็เลยหอบหว่านที่เลยกระสอบกระสอบแล้วก็เมื่อยที่นี่ก็เลย เปลี่ยนเอาเป็นเม็ดดีกว่าแล้วก็มาใช้เครื่องพ่นแบบนี้นะคะง่ายๆเนาะตอนเนี้ยพ่อไปตักขี้ไก่มา จากนาเนาะ มาสวนนี่ก็ไกลอยู่ประมาณ10ไม่ใช่ประมาณ10ขนาดดูนั่งพูดว่ะ ประมาณโลกว่า2 โลนู่นมาแล้ว นู่นมาแล้วนะคะส่วนนางทำอะไรเหรอไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ไม่กำลังใจเฉยๆ นู่นเห็นไหมพอหว่านไปแล้วมันก็ เนี่ยไปกลับรอบเดียวเนาะมันก็มาอีกรอบเอามาเท่าไหร่11หรือ13 12ทุกคนเอามา12กระสอบเนาะ นู่นส่วนพ่อก็ไปเอาขี้ไก่มา ส่วนนางเหรอมาเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> ก็ประมาณโลหนึ่งอะไปเอาขี้ไก่มา ใส่เสื้อปุ๋ยนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ดำมือเก่าถ้าเกิดขี้ไก่เปียกรายยากนะคะทุกคน ฝนมันตก อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ กลิ่นไม่พึงประสงค์มาแล้วครับ ลงยากอะดิ ทำที่รองน้ำก่อนให้มันลึกๆ คิดว่ารถเบานี่ ทำไปทั่วได้เพาะนางเนยยังจะบอก มันคือชาวบ้านชาวช่องเขาดิ ได้ทีละ เตรียมรายค่ะ เราใช้โยกเนาะ รายง่ายนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าขี้ไก่มันเป็นผงแบบนี้นะคะ มันกดแล้วรายแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ไม่นาน อันนี้ก็รับจ้างรายขี้ไก่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาไหม <laughs> นี่ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันก็ทั่วนะคะ วิ่งกลับไปกลับมาเนาะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ตัวเครื่องรายขี้ไก่อันนี้พ่อทำเองเนาะ หมดประมาณ นั่งจำไม่ผิดอะว่าประมาณ 4-5 พันหรือประมาณหมื่นนี่แหละ เพราะว่าพ่อทำหลายอันโพด แล้วนางก็เป็นคนขี้ลืม <laughs> ไม่ลืมอย่างเดียวคือไม่ลืมขอตังค์แม่ก็พอ <laughs> ส่วนน้องก็นู่น เตรียม รองพื้นเหมือนกัน อันนี้พ่อก็ ต่างคนต่างทำ แบ่งหน้าที่กันนะคะ ส่วนหนูเหรอ ว้าว ขอเป็นตากล้องก่อนได้ไหมวันนี้ ร้อน วันนี้ขอหยุดซักผ้านะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้มีหน้าที่อะไร ปกติก็ไม่มีหน้าที่อยู่แล้ว มีแต่ไปแย่งเขา <laughs> นี่มาแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ มันจะมีคอนโทรลโยกโยกโยกตรง เห็นไหม ตรงมือพ่อสังเกตดูด้วยค่ะทุกคน แล้วมันก็คอนโทรลตัวนี้ใช้โยกเหมือนกันกับ โยกมันเนาะ ใช้ระบบเดียวกัน นี่ แล้วมันก็ไหลลงลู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  เห็นไหมทุกคน พอกดไป นี่ เดินตาม ไม่ใช่กลิ่นหอมนะ เหม็นน่ะ หนูจะบอก แต่หนูก็เดินตามเพื่ออยากให้ทุกคนเห็นเนาะ เครื่องรายขี้ไก่ เห็นไหม เห็นจังหวะ เห็นมันลงไหม คือแบบมันสะดวกสบายอะ เพราะปกติอะจะให้คนอยู่บนหลังรถใช่ไหม แล้วก็แบบให้ตักสาด ตักสาด แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว พ่อเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นแบบนี้แทนนะคะ แล้วก็ง่ายสะดวกด้วย ดู สองสามรอบนี่ ใกล้หมดแล้วแม่น่ะ นี่นะคะ คิวละสิ ไอ้คนเดินตามก็เดินตามไป ไม่ใช่ใครหนูเอง เหม็นมากทุกคน เหม็นนะ อุ้ย คิ้วมีละเด้อ หนูจะบอก หนูเขียนคิ้วแล้ววันนี้ แต่บางทีหนูก็ไม่อยากเขียนหรอก เป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ <laughs> นู่น ส่วนตัวนู่นก็ใช้เครื่องพ่นวนไปวนมา ก็จะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง เหมือนกันกับอันนี้ อันนี้ก็จะเสร็จทุ่นแรงนะคะ ทุ่นแรง มีคนถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยจ้าง ก็พี่ๆ ก็ดูเอาวะ หว่านปุ๋ยก็ดูอะ แป๊บเดียวก็จะเสร็จละ รายขี้ไก่ก็แป๊บเดียวก็จะเสร็จละ นี่ก็สมพอที่นางไม่ควรจ้างแล้วเรื่องเนี้ย อ่ะ หมดละ หมดละนี่ หมดละเด้นะ ข้างหลังไม่ลง ขี้ไก่มันใกล้หมดแล้วนะคะ มันก็ไม่ลงเนาะ แล้วพ่อก็จะไปเอาอีก กะลาย เห็นไหม ก็ไปซื้อขี้ไก่มาคิวละ 550 เนาะ ซื้ออยู่โคราช ตอนนั้นให้ลูกพี่เอี่ยวโทรถามโรงขี้ไก่ให้ แล้วก็เอา 10 ล้อ เอ้ย เอา 6 ล้อหนูไปใส่เอง น้องไปเอา น้องชาย ลูกลุงเป็นคนไปเอาเนาะ นี่หมดแล้ว ขับซิ่งแค่ไหน ดู ดู มันเหลือแต่ปลายๆ เนาะ แกก็ไม่อยากให้เสียเที่ยว แกก็จะเอาให้คาหมดนั่นแหละ แล้วก็ไปละ ง่ายแค่นี้เองทุกคน สองรอบก็หมดแล้ว ไปเอาอีก ไปเอามารายอีกนะคะ นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ มองไม่เห็นหรอก <laughs> ขึ้นรถไหมนะ มึงขึ้นรถไหมนั่น ไปแล้ว ไปนาแล้วนะคะ เดี๋ยวนางจะไปถ่ายตอนตักให้ดู นี่เราก็มาถึงสวนนี้แล้วนะคะ เอาขี้ไก่มาไว้กองนี้เนาะ แล้วพ่อก็จะถอยตูดชนดันขึ้นนะคะทุกคน คอยดูนะคะ เนี่ยคือตักง่ายๆ อะทุกคน คิดว่าจิตักกองนั่นก็มาเอามุมนี้เฉยเลย ไอ้หนูก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ พ่อก็จะทำต่ำๆ เนาะ แล้วก็เกยขึ้น เห็นไหม ข้างๆ ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย แค่นี้อะ ง่ายๆ เรียบร้อย ไปครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ ต้องทำโกยเอาขี้ไก่เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไม่หกเนาะ แต่ว่าพ่อ คือไม่โกยล่ะ <laughs> เดี๋ยวแกไปโกยนะคะ <laughs> หกหมด หกหมด กว่าจะถึงสวนนู่น เป็นปุ๋ยได้ดีเลยแหละ จะบอกให้ นะ นะ <laughs> แล้วเราก็จะมาดูกล้วยแม่ที่ปลูกไว้กับข้างถนนนะคะ แล้วก็โดนขโมยไปแล้วหลายรอบนะคะ สำหรับกล้วยตรงนี้นะคะ ไม่อยากจะบอกเลย คนปลูกไม่ได้กินค่ะ คนขับรถผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขโมยนะคะ วันนั้นโดนขโมยไปแล้วเครือหนึ่ง มานับเครือไว้ นั่นหนึ่งเครือ สองเครือนะคะ หนูจีนับไว้ เครือสาม นี่เครือที่สาม นี่เครือที่สี่ ตอนที่เขาทำถนนเสร็จใหม่ๆเนอะ แล้วทีเนี้ย เขาเกินที่เรามาเนอะ แล้วแม่ก็แบบว่า มันก็ไม่ได้เกินหรอก มันพอดีกับเป๊ะที่เราเนาะ แม่ก็เลยเอาต้นกล้วยมาปลูกนะคะ ที่แรกหนูคิดว่ามันจะไม่เกิดหรอก แต่มันก็เกิดเฉยเลย พอเกิดปุ๊บ ถามว่าแม่ได้กินกล้วยสวนนี้ยัง ยังค่ะ เครือที่ห้านะคะ ก็หวังว่าคงจะได้กินนะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นนะคะ รถยนต์นะคะ ก็ประมาณ 10 เครือได้นะคะ หนูก็อยากจะบอกนะคะว่า เหลือไว้ให้เจ้าของ <laughs> เหลือไว้ให้คนปลูกเด้อ คนที่ชอบตัดไปของเขาน่ะ ไม่ใช่คนบ้านไหน บ้านนี่แหละ หนูว่า <laughs> หนูแค่จะบอกว่า เหลือให้เจ้าของเขาเด้อ อย่าตัดไปหมดหลาย ไม่ได้ตัด เขาคงไม่ได้ตัดหมดดอก เขาตัดไปทีละเครือ เครือ เครือ ไปทีละเครือแหละ แล้วมันก็สุกทีละเครือไง ก็เลย เจ้าของก็เลย โอ้ ไม่ได้กินดอก ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย